ในคลิปนี้ครับก็มาอีกระบบหนึ่งครับ ก็จะเป็นระบบ ป้องกันการถูกหลอกลวงนะครับ หรือว่าป้องกันการ Scammer นะครับ ค้นหาคนโกง ค้นหา Scammer นะครับ ก่อนที่เราจะโอนเงินหาใครหรือซื้อของหาใครครับ ก็มาค้นประวัติ จากตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวระบบอะไรนะครับ หรือว่าระบบนี้เนี่ยแหละ หรือว่าจะพูดคุยหรือว่าจะเขียนโปรแกรมหรือว่าจะจ้างทำงานครับ ก็ add Line@ นะครับใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะมาดูหลังบ้านครับ เรามาดูหน้าบ้านกันก่อนนะครับ ตัวระบบมีอะไรบ้าง ระบบเนี่ยก็จะมีหน้าเว็บครับทั่วๆไปเลยครับ ไม่มีอะไร อ่าพิเศษมากมายนะครับ เน้นใช้งานเป็นหลัก ตัวนี้เราก็จะมีค้นหาประวัตินะครับ ค้นหาประวัติคนโกงจากตัวกรองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคนโกงล่าสุดนะครับ ข้างล่างก็คือวิธีการใช้ระบบทั่วๆไปไม่มีอะไรครับ เพราะว่าตัวใจความของระบบนี้คือค้นหาคนโกงนะครับ พอเข้าไปเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียด พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า มีรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ รายละเอียดการโกงหลักฐานประกอบ นะครับนี่ครับรายละเอียดทั่วๆไปนะครับ ส่วนกดไปหน้าค้นหานะครับ พอกดค่าค้นหาก็ สามารถค้นหาจากตรงนี้ได้เลย อ่าสมมติว่าผมค้นหานะสมมติว่าค้นหาจากชื่อเล่น มีชื่อเล่นชื่อว่าเอกนะครับเอกกดค้นหา ปุ๊บนี่เห็นแล้ว เจอแล้วครับคนชื่อเอกประวัติการโกง อ่า Scammer อะไรก็ว่าไปนะครับ ระบบก็จะทำงานแบบนี้ครับอ่าเดี๋ยวคราวนี้ไปดูที่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มอีกคนหนึ่ง คราวนี้เข้าระบบหลังบ้านมาครับอ่าง่ายๆไม่มีอะไรครับระบบนี้ ตัวนี้จะเป็นแดชบอร์ดครับสวยงาม นะครับ ทั่วๆไปไม่มีอะไรครับ ต่อมาคือมาจัดการข้อมูลคนโกงนะครับ ก็สามารถนี่ครับมีข้อมูลอยู่แล้ว ตรงนี้นะก็สามารถกด แก้ไขได้ลบได้แล้วก็ดูได้นะครับ ต่อมาเราจะเพิ่มข้อมูลใหม่ครับกดกดเพิ่มข้อมูลใหม่เข้ามา ก็เดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลไปให้หมดก่อนนะครับ โอเคกรอกข้อมูลเสร็จไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดบันทึกข้อมูล ขึ้นมาก็ขึ้นมาแล้วครับ ชื่อนายใจร้ายโกงเรา นี่พอไปดูที่ หน้าเว็บนะครับ มาก็ขึ้นมา อ่า เรียบร้อยแล้ว นี่ผมก็เอารูปอะไรมาใส่มาก่อนนะครับ ก็กดรายละเอียดนะครับ ก็จะเห็นนะครับ อืม นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือตัวระบบนะครับ ค้นหาประวัติคนโกง Scammer นะครับ หรือว่าหลอกลงทุนหรืออะไรต่างๆนะครับ ใครสนใจก็ เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ